ายปีที่ผ่านมาไม่มีงบมานะครับ ตรงนี้ก็เลยเรียนให้ทราบว่าถ้าเกิดพี่น้องตัดสินใจจะเข้ามาประกวดอสมดีเด่นนะครับ ก็ขอให้ตั้งใจให้จริงๆ มันไม่ใช่ของเล่นนะครับ เพราะเขาจะประเมินเหมือนพี่เบียบนี่ได้อสมดีเด่นปุ๊บเขาจะมาประเมินนะพี่เบียบทำต่อเนื่องไหมทำงานอสมอยู่ไหมหยอดทรายอาเบดไหมเดินออกวัดน้ำหนักวัดความดันนะครับชั่งน้ำหนักไหมเขาจะเช็คดูรอบๆแต่ไม่ได้เช็คพี่เบียบเขาจะเช็คข้างๆแต่ทีนี้อำเภอหนองหงส์ที่ได้พอดีที่ได้ปีก่อนโน้นนะครับพอได้ระดับภาคปุ๊บนะครับสามีเสียชีวิตนะครับก็ไปแต่งงานกับชาวต่างชาติแต่แล้วกระทรวงก็เลยบอกว่าอ้าวอสมมีคุณธรรมจริยธรรมสโลแกนแก้ข่าวร้ายกระจายข่าวดีที่บริการแต่ทำไมตัวเองถึงวางมือจากอสมแล้วก็ไปโลดโผนขนาดนั้นนะครับ อันนี้เข้าประเมินนะครับมันจะไม่ผ่านถ้าเราไม่ได้ทำอย่างต่อเนื่องนี่อย่างพี่สังเหลาดงนี่เข้าไปประเมินอีกแล้วที่จะได้ดีเยี่ยมอย่างยิ่งนี่ก็ต้องประเมินอีกดังนั้นตรงนี้นะครับเรียนพี่น้องอสมเราถ้าเกิดเราสร้างคุณงามความดีแล้วก็ขอให้สร้างต่อไปนะครับสร้างต่อไปเลยนะครับเพราะบุรีรัมย์ถิ่นภูเขาไฟผ้าไหมสวยโดยวัฒนธรรมก็อยู่ในใจของท่านอยู่แล้วดังนั้นเขาก็เลยติงมาว่าอย่าจัดฉากและก็อย่าจัดทำแบบเหมือนเอาแต่โล่นะครับแล้วก็ยื่นซองจดหมายให้กับกระทรวงเองเลยนะครับโดยไม่ผ่านเจ้าหน้าที่สาธารณสุขจังหวัดนะครับแล้วก็เขียนไปนี้นะครับก็ขอเรียนพี่น้องเราอำเภอเมืองนะครับอย่าให้เกิดขึ้นอย่างนี้ที่เราทำอย่าไปอยากชนะกัน
จะขออนุญาตท่านประธานนิดนึงเรื่องเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนนะคะคือมันเป็นอย่างนี้เรื่องมันจริงๆแล้วน่ะอสมกุสุมาเนี่ยได้ดีเด่นระดับภาคแต่ไม่ทางจังหวัดไม่เคยช่วยเหลือการเงินที่จะไปทำอลังการเหมือนรุ่นนี้ แล้วแกก็มาคิดกุสุมาแกก็มาคิดแต่ว่าพอแกแต่งงานกับฝรั่งแล้วอะไรแล้วแกไม่ได้เป็นอสมนะแกก็ไปเป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านจริงๆแล้วเรื่องมันผิดตรงนี้ไม่ได้เกี่ยวกับว่าอะไรนะมันผิดตรงที่แกไปยื่นจดหมายว่าคนเราถ้าไม่มีจิตริษยากันนะก็ไม่ต้องไปยื่นหรอกนะให้เขาจัดไปยังไงก็ได้แต่ทีนี้แกคงจะอิจฉาว่าตอนที่แกประกวดตอนระดับภาคเพื่อที่จะเข้าสู่ระดับประเทศนะไม่ได้จัดให้แกอย่างนี้แกก็เลยมีอารมณ์จริงๆแล้วไอ้เรื่องผัวฝรั่งไม่เกี่ยวเลยนะคะอสมหลายคนเอาผัวฝรั่งก็ได้ไม่เกี่ยวเลยมันเป็นเรื่องการดำรงชีวิตเรื่องครอบครัว ไม่เกี่ยวนะคะเป็นสิทธิส่วนบุคคลจะมีผัวฝรั่งยังไงก็ได้ขอให้มันมีเงินมาเลี้ยงครอบครัว เสร็จแล้วทีนี้อย่าเข้าใจผิดแต่เขาบอกว่าเมียฝรั่งเป็นคนยื่นจดหมาย ไปที่บอกว่า ไม่สมควรได้เพราะเป็นการจัดฉากไม่สมควรได้ให้เป็นระดับ เนี่ยไอ้ตรงนี้น่ะพวกเราคิดให้ดีนะ จะริษยาขนาดไหนก็อย่าไปพูดหักล้างกัน อันนี้มันเป็นเรื่องบ้านเดียวกันด้วยนะคะถ้าประธานพูดไม่ถูกต้องแต่ทีนี้ที่พี่ระเบียบรู้มามันเป็นอย่างนี้นะคะ
ครับขอบคุณครับพี่ระเบียบครับ
ฉะนั้นเราก็อย่าไปคิดล้างอย่าไปคิดล้างกันว่าไอ้นี่มันไม่เคยทำงานแต่ว่าเห็นไหมเวลามาทำนี่จัดฉากใหญ่โตงบ